ก็คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจ
อันดับแรกนะคะ เราเนี่ยจะต้องฝึกให้เสียงของเราเนาะคือร้องให้มัน soft ลง แปลว่าร้องให้เบาลง อาจจะร้องให้เบาลงกว่าการพูดนิด สมมติว่าเราพูด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้เนาะเราก็อาจจะต้องลดให้มันรู้สึกว่าเราพูดกันเบาๆก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็จดจำความดังของการออกแรงตรงเนี้ยของเราไว้ก่อน ค่อยๆฝึกให้คำของเรานะคะ ยาวขึ้น เช่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ให้ต่อเนื่องกัน พอเราร้องให้ต่อเนื่องกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะได้ความ connection เราเรียกว่าความต่อเนื่องกันนั่นแหละ ก็คือร้องให้ smooth ขึ้น แต่ว่าเราก็ต้องเอาไปใช้กับเนื้อเพลงที่เราร้องมาด้วยครูเกรซจะยกตัวอย่างเพลงจำนนของนนทนนท์นะคะ อย่างแรกเนี่ยเราพูดเนื้อเพลงออกมาก่อน ก็คงต้องยอมจำนน เหมือนเราอยู่กับเป็นเป็น feeling แบบนั้นเลย คงต้องยอมจำนนเนี่ยอันนี้เห็นไหม dynamic ก็จะเบาลง ต้องลองให้เบาก่อนอันดับแรกลองให้เบาลงเพื่อที่จะควบคุมเสียงตัวเองให้เรารู้ว่าควรจะใช้น้ำหนักเสียงประมาณเท่าไหร่เนาะ เช่น ก็คงต้องยอมจำนน อันนี้พูดก่อนนะ ก็คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจ ยอมจำลาแม้ว่ารักสักเท่าไหร่อ่ะแล้วคราวนี้ทำแบบที่ครูเกรซบอกก็คือ ให้ลองให้ยาวขึ้น ก็คือพูดให้ยาวขึ้นนั่นแหละ แล้วก็ลองให้ต่อเนื่องกันมากขึ้น เดี๋ยวครูเกรซพูดก่อนก็จะเป็นยาวขึ้นนะ ก็คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจ ยอมจำลาแม้ว่ารักสักเท่าไหร่ และเราก็จดจำความรู้สึกเมื่อกี้นี้ เอาไปใส่เมโลดี้ของเพลงจริงๆ ก็คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจ ยอมจำลาแม้ว่ารักสักเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆนะคะ ให้ทุกคนนำไปฝึกกันเลย ใครสนใจเรียนร้องเพลงกับครูเกรซ คลิกลิงก์ที่หน้า bio ได้เลยนะคะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย